YG เคลื่อนไหวอีกครั้ง ต้นสังกัดอัปเดตผลตรวจสมาชิก blackpink ที่เหลือแล้ว ต้นสังกัด YG Entertainment ได้ออกมาอัปเดตข่าวล่าสุดหลังสมาชิก blackpink ที่เหลือได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกข่าวที่ทำเอาแฟนๆต่างเป็นห่วงไม่น้อย จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน มีรายงานด่วนว่าลิซ่าวง blackpink มีผลตรวจเป็นบวกหลังตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ซึ่งลิซ่าเพิ่งจะบินกลับมาจากการเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกา และล่าสุด YG Entertainment ได้ออกมาแถลงข่าวเมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา พร้อมเผยผลตรวจของจีซู เจนนี่ และโรเซ่ ว่าทั้งหมดมีผลเป็นลบ พร้อมอาการของลิซ่า โดยระบุว่ายังสุขภาพแข็งแรงดี โดยในรายละเอียดของการแถลงข่าวระบุว่าทั้งจีซู เจนนี่ และโรเซ่ ได้รับผลการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ สำหรับโควิด สิบเก้า โดยทุกคนไม่พบเชื้อ ลิซ่าได้รับการแจ้งเตือนว่าผลตรวจเธอพบเชื้อเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา เนื่องจากเธอมีคิวถ่ายทำ ซึ่งตอนนั้นเธอสุขภาพแข็งแรงดีมาก และไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามสมาชิกวงทั้ง สี่ คนได้รับวัคซีนครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อย บริษัทและศิลปินของเราค่อนข้างให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพและความปลอดภัย จึงมีการตรวจโควิดกันอยู่เสมอ ตอนนี้หวังว่าลิซ่าจะหายป่วยโดยไว เราจะยังคงร่วมมือกับการสอบสวนทางระบาดวิทยา จากหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการกักตัว โดยจะใช้มาตรการทุกอย่างอย่างเข้มงวดสูงสุด เพื่อป้องกันการแพร่กระจายเชื้อโควิด สิบเก้า ต่อไป เชื่อว่าจากสถานการณ์ตอนนี้ชาวบลิงทั่วโลกคงต้องร่วมใจกัน ส่งกำลังใจไปให้น้องลิซ่า blackpink เพื่อให้หายป่วยและผ่านสถานการณ์ตอนนี้ไปให้ได้โดยเร็วด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารความเคลื่อนไหวของสี่สาววง blackpink ที่เรานำมาฝากกันนะครับ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ